สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ live stream เนาะ
ใช่ live แบบไหนต้องใช้อุปกรณ์ยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการ live stream เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือกล้องเนาะอ่าซึ่งกล้องตรงเนี้ยวิธีการเลือกดูกล้องที่เหมาะกับการ live stream ก็ดูที่ว่าเขามี เอช ดี เอ็ม ไอ หรือเปล่า แล้วเขาเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ภาพ live stream ของเราเนี่ยมันเคลียร์ไม่ได้มีไอคอนอะไรมาแบบมาหนักบนภาพอะไรอย่างงี้ให้มันเป็นที่ขัดตาเนาะเออแล้วก็มีแบบเออมีรูเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ รวมถึงถ้าเกิดว่า live stream คนเดียวในห้องเนี่ยใช้เป็นกล้องที่จอ flip อย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันเพื่อที่จะได้เช็คดูภาพว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ใน composition ที่ตรงไหมที่ดีไหมอะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะ
และที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือกล้องเนี่ยให้เลือกที่มันมีพอร์ตของพวกหูฟังกับไมค์ก็จะดี่ยิ่งขึ้นเนาะอืม
อืม ใช อ่าถ้าเกิดว่าเราต้องมีแบบไป live นอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะการมีพอร์ตหูฟังเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรามอนิเตอร์เสียงได้นั่นเอง
ใช่ ยิ่งมีที่ต่อไมค์ก็จะช่วยในเรื่องเสียงก็คือต่อไมค์ภายนอก แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากล้องไป live อยู่
อืม
แต่ว่าไม่แน่ใจเนาะว่าจะเอามา live อย่างเดียวเป็นหลักหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็ขอแนะนำตัวนี้เลยก็คือ Canon เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู ตัวนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่เก่งรอบด้านเหมือนกัน
อาใช่ก็คือซื้อไปตัวเดียวก็คือถ่ายภาพได้งานวิดีโอได้
อืม ใช่
live ได้ก็คือครบเหมือนกันและที่สำคัญตัวเนี้ยคือมันเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วจากตัวเดิมที่มันไม่ได้เป็น
อ่า
Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ตัว เอ็ม ห้าสิบ ธรรมดาตัวเนี้ย Clean แล้วด้วย
ถ้าใครอยากรู้สเปคก็ลองไปดูคลิปเก่าๆที่เราทำไว้นะคะ
อืม หรือถ้าใครที่แบบอยากเป็นสายวิดีโอจ๋าๆเลยก็แนะนำเป็น Panasonic เนาะอย่างเช่นแบบ
อ่าใช
จี แปดห้า
่
จี เก้าห้า อะไรเงี้ย work เลยเพราะว่างาน live stream อย่างเงี้ยมันก็คืองานวิดีโอซึ่ง Panasonic เนี่ยเขาเอาอยู่เรื่องนี้มากๆอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆสำหรับงาน live streaming ก็คือ
นี่ก็คือไมโครโฟนนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ภาพเราดีแล้วใช่ไหมเรื่องเสียงของเราก็ต้องดีเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าเวลาแบบเรา
อืม
live เนาะ พวกข้อมูลอะไรเงี้ย
อืม
คนฟังก็ต้องการฟังชัดๆใช่ไหมทีนี้เราก็ต้อ่งมีไมค์เข้ามาเสริมเพื่อเพิ่มคุณภาพเสียงนั่นเอง
ใช
ซึ่งไมค์ในท้องตลาดเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อ และการเลือกใช้ใน
อืม
live เนี่ยก็แนะนำให้เลือกใช้ตามการใช้งานเนาะ
อาใช
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรานั่งพูดในสตูดิโออย่างเงี้ย
่ อา
ก็อาจจะใช้เป็นไมค์ ยู เอส บี ไมค์ตั้งโต๊ะอะไรแบบนี้ก็ได้
ใช่
แต่ถ้า live ขายของมีการขยับตัวเยอะๆ ต้องการความอิสระในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็แนะนำให้เป็นไมค์
อืม
wireless อะไรอย่างนี้แทนเนาะอืม
ใช่หรือไม่ก็เป็นไมค์ shotgun อะไรอย่างงี้ถ้า
อ่าใช่
ขายของอย่างเงี้ยเนาะแบบเป็นแบบแม่ค้าขายเสื้อผ้าที่จะต้องมีการแบบลองเปลี่ยนพเสื้อผ้าให้ลูกค้าดูอะก็แนะนำเป็น
อืม
shotgun ดีกว่าเพื่อที่จะได้แบบไม่ได้แบบติดรกตรง
อ่าใช่
ปกคอเท่าไร
หรือว่าถ้าใครแบบงบจำกัดเนี่ย
อืม
แล้วก็
อืม
ก็จะมีไมค์อีกแบบหนึ่งก็คือไมค์สายอย่างนี้เนาะ ก็จะมีราคาถูกลงมาหน่อยอืม
อืม อาใช่เป็นราคาหลักร้อยเท่านั้น
ใช่แต่ก็มีข้อจำกัดที่ว่ามันเป็นสาย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสตรงนี้เนี่ยก็
ใช่
ได้เลยใช้ได้เหมือนกันค่ะ
และอุปกรณ์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ตีคู่มาพร้อมกับกล้องเลยนั่นก็คือขาตั้งกล้องเนาะซึ่งขาตั้งกล้องมันก็จะช่วยแบบตั้งให้เราสามารถแบบนั่ง live stream อะไรอย่างนี้ได้สะด่วก
อ่า ใช
ซึ่งขาตั้งนะคะ วิธีเลือกซื้อเนี่ยเราก็ดูที่น้ำหนักของอุปกรณ์กล้องหรือไมค์หรืออะไรต่างๆที่ติดกับกล้องของเราเนาะแล้วก็เอามาดูสเปคของขาตั้งว่าเขาสามารถรองรับน้ำหนักของอุปกรณ์ของเราได้ไหมแล้วก็ดูที่หัวดูที่อะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเออใช้ได้สะดวกไหมสำหรับคนที่อยากจะต้องแบบถ่ายมุม top down หรือว่าถ่ายแนวตั้งอะไรอย่างงี้เนาะก็ดูด้วยว่ามันสามารถบิดไปได้ไหมแล้วถ้าอยากรู้วิธีการเลือกขาตั้งกล้องนะคะก็สามารถย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าของเราได้ค่ะซึ่งเราเนี่ยทำไว้แล้วในเรื่องของวิธีการเลือกขาตั้งกล้องเนาะ
อ่า ซึ่งขาตั้งกล้องที่แนะนำจะมา
อืม
live เนี่ยเรื่องของหัวหัวของขาตั้งกล้องเนี่ยก็แนะนำเป็นแบบบอลมากกว่าเนาะเพราะว่ามันหมุนแล้วก็
ใช่ อืม ใช่ใช่
flip เป็นแนวตั้งได้อืม
อืมหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย
ใช่
ซึ่งขาตั้งกล้องเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายขนาดหลากหลายแบรนด์เนาะให้เราเลือกซื้อ
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง mirrorless ตัวเล็กๆแล้วว่าแบบเราต้องการตั้งบนโต๊ะอะไรอย่างงี้ก็
อืม อืม
ขาเล็กๆแบบนี้ก็เพียงพอค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกล้องตัวใหญ่เราต้องแบบเป็นถ่ายแบบมุมยืนหรืออะไรอย่างงี้ก็แนะนำให้เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้ที่ทนทานแล้วก็เอาไปใช้ข้างนอกได้ด้วยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่แบบแนะนำว่าต้องมีสำหรับคนที่ตั้งกล้อง
ใช่
live เพราะนี่เคยใช้แบบไม่ไม่มีขาตั้งกล้องเลยก็เลยเอานู่นเอานี่มาต่อแบบกล่องนู่นกล่องนี่มาต่อให้มันได้ระดับอะแล้วทีนี้
อืม อ่ะ
live ไป live มาถ่ายไปถ่ายมาก็คือความแล้วมันแบบ
ตูม
อ้าวต้องถ่ายใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเสียเวลาเออแล้วมันก็อันตรายต่อกล้องเราด้วย
ใช่แล้ว ใช่ก็คือมีขาตั้งกล้องไว้อะมันจะช่วย save อุปกรณ์ของเราด้วยแล้วก็จะทำให้ภาพที่เราได้มันนิ่งด้วย
อ่าใช่ จริงมากมันช่วยให้การทำงานของเรามันง่ายขึ้น
ใช่ควรมีค่ะอ่ะแล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่จะช่วยเพิ่มรายละเอียดของภาพ live stream ของเราให้มันสวยงามแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือไฟนั่นเองเนาะ
ถ้าเกิดในระดับเริ่มต้นนะคะหรือว่าแบบเออเน้นงบยังไม่มากเท่าไหร่เนี่ยก็แนะนำอาจจะใช้เป็นไฟ
อืม
ring light แบบนี้ก็ได้ก็คือเป็นดวงเดียวเนาะแล้วก็ให้ความสว่างแบบเราไม่ได้ถ่ายในสเกลที่ใหญ่มาก
ใช่ อาใช่ซึ่งไฟ
อ่า
ring light เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายขนาดเหมือนกันมีทั้งขนาดเล็กกลางใหญ่อย่างนี้ก็ไปเลือกใช้กันดูเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันก็แบบวิธีการจัดก็คือเราสามารถยิงตรงๆเข้าหน้าแบบตรงๆได้เลยนะหรือว่าจะจัดไว้ประมาณสี่สิบห้าองศาก็ได้เช่นกันอ่าแล้วก็อีก step หนึ่งนะคะสำหรับคนที่มี budget เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะอยากได้ไฟที่มีกำลังแรงที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มี softbox เพิ่มความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็น main light เป็นไฟสตูดิโอนะคะ เป็นตัวนี้ ซึ่งเขาก็จะให้กำลังแสงที่ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ทำให้แบบ เออ มี soft อะไรอย่างงี้ทำให้ภาพเนี่ยดูนุ่มนวลทำให้หน้าดูใส ดูแบบมีมิติอะไรอย่างงี้ด้วย และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่มีฐานะร่ำรวยหน่อยเนาะก็
อ่าเรียกว่า full option ดีกว่า
ใช่
ต้องการทำแบบเป็นแบบเป็นอาชีพมืออาชีพอะไรอย่างนี้แล้วก็แนะนำให้เป็นไฟ
อืม
ทั้งหมดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นไฟสตูดิโอทั้ง ห้าหก แบบเลย ไม่ว่าจะเป็น
ใช
Main Light Fill Light Back Light Background Light รวมถึงไฟตกแต่งอื่น
่ อ่า
ๆ ด้วย
มันก็ช่วยให้เราจัดไฟได้แบบสนุกยิ่งขึ้นเนาะ มันมีทั้งไฟห่ลักไฟรอง
ใช
ไฟเสริม ไฟฉาก เอามาทำ rim light อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้หมดเลย
ใช่ คือการมีไฟเยอะ ๆ อย่างเงี้ย เราจะสามารถ create
อ่า
มุม create แสง อะไรอย่างงี้ได้ด้วย
ค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของฉากนะคะ ฉากเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะว่า
อืม
มันจะทำให้ live ของเราเนี่ยดูดีหรือไม่ดูดีฉากนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
บางทีถ่าย
อืม
live ออกมาแล้วฉากหลังเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเป็น
แบบบ้านรก ๆก็ไม่ได้ <chuckles>
ห้องรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราแบบไม่มีมุมที่แบบมุมสวยๆ
อืม
หรือว่าผนังเปล่าๆในการถ่าย live อะไรแบ่บนี้
ใช
แล้วก็แนะนำให้ซื้อเป็นฉากไปเลย อันนี้ก็คือ่
ใช
ง่ายสำหรับคนที่แบบขี้เกียจเคลียร์ของ ไม่มีพื้นที่ซื้อฉากมาตั้งก็คือจบ
อา
แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วย แล้วก็สำหรับพวก
ใช่
เอ่อ สตรีมเมอร์ เกมเมอร์ อะไรอย่างงี้เนาะ ก็แนะนำเป็นฉาก green screen อะไรแบบนี้ก็ได้คนที่ต้องการใส่พื้นหลังที่เป็นรูปต่างๆก็ให้ใช้
อา ใช่
green screen นะคะ
เพิ่มความเป็นแฟนทาซีใน live stream ของคุณได้ดีเลย
ใช่
อา แล้วการใช้ฉากเขียวเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องส่องไฟให้มันถึงด้วย ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเก็บไม่หมดนั่นเองเนาะ ทำให้แบบเหลือขอบนี้มันก็จะโป๊ะได้นั่นเอง
อ่า ก็เป็นเรื่องของความ
อา
ความง่ายในการตัดต่อมากขึ้นเนาะ
ใช
ถ้าเกิด่ ว่าฉาก ฉากเขียวของเราความสว่างมันเท่ากันหมดอ่ะ
อืม ใช่
อันนี้มันก็จะทำให้เราตัดออกได้เนียนขึ้นนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องมีเหมือนกัน รู้สึกว่าต้องมีทุกอย่างแต่
อา ใช่
อันนี้ก็ต้องมี อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน นั่นก็คือกล่อง
อืม
live นั่นเอง หรือว่าเรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ Capture Card อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของการส่งสัญญาณ
ใช่
live จากกล้องไปที่คอมพิวเตอร์ได้ชัดเจน
ใช่ ซึ่งก็จะมีความเสถียร แล้วก็สามารถกำหนดได้ด้วยว่า ภาพของเราอยากให้มีคุณภาพคมชัดที่เท่าไร อะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใช่
อืม การเลือกซื้อ เอช ดี เอ็ม ไอ Capture นะคะ เราก็ดูที่แบบคุณภาพของเขาเนาะว่า เขาสามารถส่งสัญญาณภาพที่มีคุณภาพสูงได้พอที่เราต้องการไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขามีช่องแบบ ออปชัน เสริม อย่างเช่น รูไมค์ อะไรอย่างงี้ด้วยไหม เพราะบางทีเนี่ยเรามีกล้องอยู่แล้ว แล้วกล้องเรามันไม่ได้มีรูเสียบไมค์อะ เราสามารถที่จะมาเสียบเสริมจากตรงนี้ได้เหมือนกัน
อ่า แล้วก็ต้องดูในเรื่องของการใช้งานด้วยเนาะ
อืม
คือเขามี Capture Card สำหรับสตรีมเมอร์โดยเฉพาะก็มีที่ต้องการแบบความเร็วความแรงแบบชัดเปี้ยๆอะไรอย่างเงี้ย
อาใช่
แล้วก็มีสำหรับเอ่อการใช้งานทั่วไปนี่ก็มีเหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันเนาะทางด้านของราคาแล้วก็คุณภาพ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องคำนึงถึงนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง เพราะในการ live เนี่ยมันบางทีต้องใช้ระยะเวลานานเนาะ
ใช่
บางที live live ไปกล้องดับ มันก็แบบอ้าวกล้องดับ
อา ขัด
มันก็ขัดเนาะ ทีนี้เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์เสริมที่จะช่วยให้กล้องเราอยู่ได้นานแน่ๆ
เออ
นั่นก็คือแบตกระสือหรือว่า DC Coupler แบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถแบบ ต่อเข้ากล้องแล้วก็เชื่อมกับไฟได้เลย
เชื่อมอืม ก็จะช่วยให้เราใช้งานกล้องได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อันนี้ก็เหมาะกับสตรีมเมอร์ที่เป็นแบบเกมหรือว่าอะไรที่ใช้เวลานานหน่อย
อืม live คุยยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอื่มถ้าต่อแบบนี้ไปก็คือใช้งานได้ถึงแปดชั่วโมงเลยก็ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองจัดไฟกันดูเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าในขั้นที่แบบว่าเริ่มที่จะจริงจังขึ้นมาหน่อยก็คือมีซื้อ
ใช
softbox มาหนึ่งตัวอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะจัดไฟยังไงตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องดูส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ที่ประมาณสี่สิบห้าองศาของแบบจะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็ต้องดูเนาะว่าแบบแบบมั่นใจด้านไหนอยากได้หน้าด้านไหนอ่ะ อันนี้เอาด้านไหนดีด้านนี้เนาะ
นั่นนี่
อ่ะแล้วก็เอาขึ้น อันนี้ลองเปิดปรับดูก่อนก็ได้สมมุติว่าถ้าเรายังไม่เอาขึ้นปุ๊บ อันนี้ก็คือเล็งตรงๆแบบ มันก็จะแบบ แรงๆหน่อย แข็งๆหน่อย หน้าจะแบบหน้ามันจะแบนไปปะ
ใช่
อืม ก็ลองยกขึ้นหน่อย
ปึ๊บ
อ่า นี่ก็สูงขึ้นมาหน่อย มันก็จะแสงมันก็จะดูซอฟต์ลง อันนี้ก็เป็นการปรับไฟอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็คือเอาขึ้นไปแล้วก็กดลงมาหน่อยนึง แล้วก็วางไว้เฉียงเฉียงเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศา มันก็จะมีความกดลงกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้จะเห็นว่าไฟมันจะพุ่งไปหาแบบแบบ ค่อนข้างที่จะตรงกว่านี้ แต่อันนี้มันเฉียงลงมาข้างล่าง มันก็จะให้ความแบบมีมิติ ดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึง พอเราจัดอย่างนี้ปุ๊บเราจะเห็นว่าฉากหลังมันจะดูแบบมืดๆทึมๆใช่ไหม ไม่มีแบบมันดูไม่มีอะไรเลย มันดูแบบจมๆไป ทีนี้เราก็อ่ะเราช่วงแรกๆเนาะเราใช้ไฟดวงเดียวมานาน เราอยากมีอะไรมากขึ้นเราก็ไปซื้อไฟเพิ่มไปส่องฉากนั่นเองทุกคน
ใช้เงินแก้ปัญหานะ
มันต้องมีอะไรงอกมาบ้างแหละ
อืม
อ่ะ
วงการนี้มันไม่มีคำว่าตัวจบหรอก
ปึ๊บ นี่ ตัวเดียวมีแล้วไม่พอต้องมีสองข้าง ใครที่แบบว่าเป็นสเกลแบบพื้นที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ ลองดู อ่า ก็จัดไฟประมาณนี้ก็ได้ มันก็จะให้แบบความมีความแบบมีไฟฉากหลังอะไรอย่างงี้นิดหน่อย มันก็จะช่วยเสริมตัวแบบให้เด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นพื้นที่จำกัดอาจจะเป็นแบบเอ่อเป็นแบบแล้วด้านหลังอ่ะเป็นฉากเลย อันนั้นก็อาจจะมีไฟ แอล อี ดี ตัวเล็กๆเนาะไปวางไว้ข้างหลังให้ไฟมันส่องขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่เท่านี้ก็ได้ แต่เนี้ยในสเกลที่พื้นที่เราใหญ่ด้วยฉากเราใหญ่แล้วก็เลยอ่ะลองใช้ไฟตัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็สำหรับการ live ขายของเนาะ ในกรณีที่มีไฟ softbox ตัวเดียวอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ลองขยับเมื่อกี้มันสี่ประมาณสี่สิบห้าองศาใช่ไหม แล้วก็ขยับมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็กดลงเหมือนเดิมเป็นระยะเดิมเพื่อที่
อืม
จะส่องของแบบตรงๆ อันนี้ก็คือไม่ได้เน้นคนมาก อืม
ใช่
ก็จะเน้นของ อันนี้ก็ลองดูว่าเห็นชัดเจนอะไรอย่างนี้ไหม พวก detail สินค้าต่างๆ
นี่ก็เป็นการทดลองจัดไฟดวงเดียวนะคะ เป็น main light เป็น softbox ตัวนี้เพื่อ present สินค้านะคะ อันนี้ก็จะแบบส่องให้เห็นรายละเอียดของสินค้าแล้วก็บุคคลอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้าง
อะไรอย่าง หน้าหลังอะไรอย่างงี้พอจะเห็นไหม
อืม นี่ก็เป็นรายละเอียดที่เห็นจากการจัดไฟดวงเดียวเป็น Main Light
อ่าแต่พออย่างนี้ทุกคนเห็นไหมว่าด้วยความที่เราใช้ฉากดำด้วยอ่ามันก็จะทึมๆเนาะทีนี้ใครที่ใช้ฉากอะไรแบบนี้ก็แนะนำให้ยิงไฟเพิ่มน่าจะดีกว่าเพราะอย่างเงี้ยก็จะเห็นเลยว่าในกล้องอาจจะเห็นว่ามันมืดไปหมดเลยแล้วก็คือเห็นแต่แบบ
อืม ใช่ อืม ใช่ จริงๆมูสประมาณเนี้ยเรานึกถึงแบบอะไรที่มันเล่าเรื่องผี <chuckles> dark ๆหน่อยแต่
อืม ใช่ไหมมันดูทึมไปถึงอ่าถึงจะไม่ใช่ฉากสีดำเป็นแบบฉากอื่นอ่ะมันก็ควรมีไฟเพิ่มนิดนึงเพราะว่าบางที่
อ่า ใช
อ่ะเราใช้ไฟดวงเดียวมันส่องไปไม่ถึงแต่ถ้าใครที่มีไฟดวงอื่นอีกแล้วมันส่องไปถึงฉากหลังเราคิดว่ามันโอเคแล้วก็โอเคค่ะแต่ทีนี้เราขอเปิดลองเปิดไฟยิงฉากอีกนิดนึงแล้วกัน
อืม ข้อดีของไฟหลังก็คือมันจะไม่ทำให้ฉากดูจมนะ มันจะช่วยเพิ่มมิติให้ภาพดูดีขึ้นด้วย
นี่เป็นยังไงกันบ้างมันก็จะดูแบบเอ้ยดูมีอะไรขึ้นมาตัวแบบก็จะเด่นขึ้นมาเลย
อืม อ่าดูเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
อ่าเราก็จะเห็นทั้งสภาพแวดล้อมเนาะฉากหลังก็ดูดีขึ้นแล้วก็ตัวสินค้าไหนลองชูตัวสินค้าหน่อยอ่าไฟก็เนี่ยก็ส่องไปเห็นรายละเอียดสินค้าต่างๆสีก็โอเคนะถ้าสีจริงที่มองกับตากับที่มองในกล้องแล้วไฟส่องตอนเนี้ยก็เรียกว่ามีความใกล้เคียงเลยอ่าแล้วก็มาดูในเรื่องของการเลือกใช้ไมค์กันบ้างดีกว่าในแต่ละกรณีเนาะ live แบบไหนเลือกใช้ไมค์แบบไหนได้บ้าง
อืม อ่ะต้องบอกเลยว่าการ live มันก็มีหลากหลายคอนเทนต์เนาะแต่ละคอนเทนต์ก็ต้องเลือกไมค์ให้เหมาะสม
อืม ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการ stream เกมอย่างแรกเลย
อืม
เราจะมาดูกันว่าตัวไหนเนี่ยใช้ได้บ้าง ถ้าจากสี่ตัวนี้จริงๆก็ใช้ได้ทุกตัวเนาะอืม
อืม ใช่ แต่ว่าคุณภาพอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไป
อ่า อย่าง shotgun อย่างนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน
อืม อ่า แต่คุณภาพเสียงอาจจะด้อยกว่าตัวที่เหลือ
อ่าแต่ถ้าแบบว่าเราอยากได้ไมค์ที่เอามาใช้ได้แบบหลากหลายเนาะ
อืม
เอาไปใช้ข้างนอกก็ได้ หรือว่าใช้ในสตูก็ได้
อืม
ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน แต่เรื่องของคุณภาพเสียงมันก็จะรองลงมาหน่อยจากตัวตัวตัวอื่นๆตรงนี้เนาะอืม
ใช่ อืม
ก็สำหรับใครนะคะที่งบน้อยลงมาหน่อย แล้วก็แนะนำเป็นไมค์สายตัวนี้งบมันก็จะอยู่ที่แบบไม่เกินพันเนาะราคาต่อตัว
อา ใช่หลักร้อยหลักร้อย
อืม ก็เป็นราคาน่ารักแล้วก็น่าคบหาอยู่
อืม ใช้ง่ายนะก็แค่แบบหนีบปกเสื้อแล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์เท่านั้นเอง
อ่าใช่ แต่ข้อจำกัดก็คือมันมีมันมีสาย แล้วคือสายของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นสายยาวมากแบบห้าเมตรแปดเมตร
ใช่ อา
บางทีมันก็จะแบบขรุขระนิดนึงเวลาใช้งาน
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมคนใช้ด้วยว่าจะแบบรำคาญสายหรือเปล่าหรือว่ามันจะไม่คล่องตัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
อืม
แต่ถ้าเน้นราคาเป็นหลักอันนี้ก็ไม่ซีเรียสค่ะใช้ได้
ใช่ อ่าแล้วสำหรับไมค์ wireless ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าระยะเวลาของการ
อืม
live stream อ่ะอาจจะได้ไม่นาน เพราะว่าเขาก็มีอายุของแบตเตอรี่เขาที่มันอาจจะหมดได้อืม
อืม ส่วนตัวที่แนะนำสำหรับสตรีมเกมเลยจริงๆก็คือเป็นไมค์
ใช่
ยู เอส บี ตั้งโต๊ะแบบนี้ เรื่องของคุณภาพเสียงเขาก็แบบดูชนะตัวอื่นๆเนาะถ้าเป็นไมค์ตั้งโต๊ะแบบนี้
ใช่ คุณภาพเสียงดีและที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะ stream เกมพอดแคสต์อย่างเงี้ยก็จะได้เสียงที่คมชัดอืม
อืม มันก็จะเหมาะกับการที่อัดอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสตูดิโอนั่งเฉยๆอะไรอย่างนี้ตัวนี้ก็คือแนะนำค่ะ
ใช่เออ ไมค์ตัวนี้ก็อาใช้สำหรับเชื่อมต่อกับ พี ซี อะไรอย่างงี้เนาะอืมแต่จะใช้กับกล้องเนี่ยก็ไม่ได้
อืม
ต่อไปก็เป็นเรื่องของการ live ขายของเนาะเออสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างงี้
อืม แล้วก็ขอแยกเป็นกรณีไปเนาะอย่างเช่นขายเสื้อผ้ากับขายของอื่นๆแบบอืมอย่างเช่นเอาขายเสื้อผ้าก่อนดีกว่าขายเสื้อผ้าเราจะแนะนำเป็นตัวไหนดี
อืม ใช่ อ่ะ ขายเสื้อผ้าเราแนะนำเป็น shotgun
อ่าที่ติดหัวกล้องนะคะแบบนี้
อ่าใช่ เพราะบางทีแม่ค้าต้องมีการเปลี่ยนรองเสื้อผ้าให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราติดไมค์ wireless หรือว่าติดไมค์สายอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะยุ่งยากรุงรังและจะต้องมาถอดไมค์ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อ
อ่า ได้
พอเปลี่ยนเสื้อก็ต้องเอาไมค์มาติดอีก ซึ่งมันก็ยุ่งยาก ถ้าเป็น shotgun เนี่ยมันติดอยู่บนหัวกล้องเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับไมค์เลยอ่าแต่ข้อจำกัดนิดหน่อยก็คือเราก็ต้องแบบอยู่ในระยะที่มันโอเคที่จะได้รับเสียงอย่างชัดเจนเนาะ
อ่า อืม ก็ต้องดูเนาะว่าไมค์ละแต่ละตัวสเปคเขารับเสียงได้ในระยะกี่เมตร
อืม
อย่างตัวเอ่อ
อ่า
ยู เอส บี ก็เหมือนกันตัวนี้ข้อจำกัดก็ประมาณเดียวกันก็คือมันเดินไปไกลได้ไม่มากเท่าไหร่ก็ต้องดูระยะรับเสียงของไมค์ด้วยค่ะ
อืม เออ ใช่ อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งของไมค์ shotgun ก็คือเราพูดหลายคนได้อืมใน
อืม
live สมมติว่าเรามีสักสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเก็บเสียงทุกคนหมดนั่นเอง
อ่ะแล้วตัว ยู เอส บี อันนี้กับการ live ขายเสื้อผ้าได้ไหม
สำหรับตัวนี้นะคะมันก็เหมาะกับการที่แบบอยู่ในวงนี้เนาะถ้าเกิดว่าแบบ
อ่า
live ขายเสื้อผ้าเราจะต้องมีการขยับเคลื่อนตัวอะไรอย่างงี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องแบบคล่องตัวซึ่งตัวนี้มันอาจจะรับเสียงได้
อืม อ๋อ
ไม่มากเท่าไหร่
ก็คือไมค์ shotgun ส่วนใหญ่ก็จะระยะรับเสียงเนี่ยก็จะกว้างกว่าเจ้าตัวนี้
อืม ใช่ใช่ตัวนี้มันแบบแค่แบบนั่งอยู่ในวงเนี้ย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปค่ะ live ขายเสื้อผ้าแนะนำเป็น shotgun ตัวนี้จึงถ้าเกิดอีกในกรณีนึงขายของเหมือนกันแต่เป็นของอย่างอื่นที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งขายก็ได้อะไรแบบนี้
อืม อืมจริงๆก็ใช้ได้แบบเออสองตัวเนี้ยก็ใช้ได้แต่ถ้าใครใครอยากจะใช้ตัวเนี้ยก็คือต้องนั่งอยู่ใกล้ๆไมค์ต้องอยู่ใกล้ๆตัว
อืม อ่าไม่ได้ขยับไปไหนมาก
อืม ใช่
ก็แนะนำเป็นตัวนี้
อืมแต่
ไม่สายก็คือเรื่องของงบประมาณใครแบบงบประหยัดแนะนำตัวนี้
ใช่ ใช่ ถูกแล้วก็ live ได้นานแต่ถ้าตัวเนี้ยอาจจะ live ได้ไม่นานไม่เกินสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะมาสรุปสั้นๆเกี่ยวกับไมค์สี่ตัวนี้ใช้ในบริบทไหนบ้างต้องบอกว่ามันก็ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันไปเนาะ
อืม อ่า ใช่ซึ่งคุณภาพเสียงเขาก็ดีทุกตัวแหละแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเออ
อืม อ่า การใช้งานอย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเน้นประหยัดเราก็แนะนำเป็นไมค์สายตัวนี้ปุ๊บแต่ข้อจำกัดก็คือมีสายแค่นั้นถ้าไม่ซีเรียสเน้นประหยัดก็คือตัวนี้ไปเลยค่ะส่วนใครที่แบบต้องการความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวแล้วก็อ่ามีระยะรับเสียงไกลๆหน่อยก็แนะนำเป็นไมค์
ใช่ อืม ใช่มีสาย อืม
shotgun ตัวนี้
ใช่แล้วก็รับเสียงหลายคนได้ด้วยอืม
อืม ส่วนใครที่แบบเอออยากมีแบบไมค์ติดปกเสื้อแบบไมค์ไร้สายไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องระยะเวลาการ
ใช่
live เราไม่ได้ live นานอะไรอย่างงี้ก็แนะนำเป็นตัว
อืม
wireless ตัวนี้เนาะอั่นนี้ก็ไปใช้งานแบบข้างนอกอะไรอย่างงี้ก็ได้อันนี้ก็คล่องตัว
ใช ไป walk ก็เหมาะอืม
อืมการใช้งานก็จะแบบครอบคลุม แต่ถ้าเกิดใครต้องการเสียงดีๆอืม
ใช่ เสียงดีๆแบบเสียงพอดแคสต์นุ่มๆคมๆเนี่ยก็ต้องเป็นตัวนี้เลยเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็จะแบบเน้นให้เสียงเราเนี่ยมันแบบมันเพราะเนาะมันน่าฟังอะไรอย่างงี้แต่ก็เหมาะกับการนั่งอยู่กับในห้องหน้าคอมอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม อ่า ใครต้องการใช้กะใช้งานใช้การแบบไหนนะคะ ก็ลองเลือกกันดูแล้วก็ตัดสินใจกันดูได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเซตคร่าวๆเนาะ แบบมีแค่นี้ก็สามารถ
อืม
live ได้
ใช
หลักๆก็คือ่มีกล้อง มีไมค์ เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ แล้วก็ต่อเข้าคอม
ใช่
แล้วก็มีไฟปุ๊บ
อืม
เรามีไฟเรียบร้อย แล้วก็ฉาก แล้วก็แบบตกแต่งให้มันมีลูกเล่นอะไรขึ้นมาแบบนี้
ใช่อ่ะตัวกล้องวางอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องวางแบบเข้าหาตัวแล้วก็ตั้งไว้กับขาตั้งหน่อย
อ่าใช่ อ่า ใช่
<chuckles>
แล้วก็สำหรับเรื่องไมค์เนี่ย
เออ
แล้วก็มีให้เลือก เขาก็เลือกได้เนอะในโปรแกรม live ว่าจะเอาเสียงจากตัวกล้อง
ใช่เออ
หรือว่าจะเอาเสียง output ที่ต่อจากคอมโดยตรงก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ อ่ะและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่ควรมีต่อการ live streaming เนาะอ่าซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็เรียกว่าเป็นประโยชน์แล้วบางอย่างก็จำเป็นบางอย่างก็อาจจะแบบถ้าแบบ budget
อืม เป็นตัวเลือกเนาะ
อืมใช่ budget ไม่พออาจจะแบบเก็บไว้เป็นตัวเลือกก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ก็สำหรับอุปกรณ์พวกนี้หรือว่าเทคนิคการจัดไฟการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างมันก็มีอะไรตายตัวเนาะซึ่งแบบ
ใช่
เราสามารถเลือกใช้ตามการใช้งานตามที่เราชอบก็ได้ เราจะ
อ่า
แบบเอาที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุดที่เราโอเคมากที่สุดก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่มันแบบ
ยังไม่มีตัวจบซะทีเดียวใช่มันก็
อ่าใช่ก็ต้องลองแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
สำหรับใครนะคะที่ต้องการอุปกรณ์ไป live stream หรือว่าอุปกรณ์ถ่ายรูปต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital two home ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วก็ส่งด่วนส่งไวนะคะถ้าซื้อครบห้าร้อยก็คือส่งฟรีด้วย
อ่าช่วงนี้ก็อยู่บ้านเนาะสั่งออนไลน์สบายมาก
อืม ใช่ได้รับเร็วมากๆค่ะ
อ่าสำหรับใครนะคะที่ต้องการอ่ารู้โปรโมชั่นก่อนใครติดตามโปรโมชั่นเนี่ยก็เข้าไปติดตามได้ที่
อ่ะ
Facebook Page Digital to Home ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเพจนี้นี่คือรวมโปรโมชั่นต่างๆแบบลดแลก
อืม
ลดแหลกเลยก็ว่าได้ก็ลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็อย่าลืมมาติดตาม Subscribe ที่ช่อง Digital to Home นี้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย